มือตีนค่ะ นี่
หนึ่ง
นับเบิ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก
หก อ่อน
และต้นนี้ย่างบ่ได้นี่มาดนปานใดแล้ว
โอ้ เฮิงเติบแล้ว
บ่แม่นนั่นสิฮอดปีแล้วเด้
งบจาก FC ฝั่งไทยเนาะ พี่นิยมเนาะ เพิ่นให้มาจำนวนเงิน 1,000 บาท
ตอนนี้รถคาเนาะพี่น้อง ถอยก่อนก็ได้ติ ถอยก่อน
สบายดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง thip channel เด้อพี่น้อง สบายดี EP 2 เนาะ ซึ่งในคลิปนี้เฮาก็สิมาตามต่อชีวิต หรือว่าครอบครัวของแม่กระแสพร้อมด้วยลูกเนาะ เห็นจาก EP 1 เนาะพี่น้อง ที่ว่าได้ข้อมูลมาก็คือว่าทางแม่กระแสนี่เพิ่นได้แต่งงานกับคนที่ว่าอยู่ในตระกูลเดียวกัน หรือว่าพี่น้องใกล้ชิดเนาะ ฉะนั้นลูกเกิดมาก็เลยมีความผิดปกติเนาะ หรือว่าบ่สมบูรณ์ปานใดหั้นนะพี่น้อง ซึ่งเป็นจั่งใดนั้น เดี๋ยวเฮามาตามต่อใน EP นี้เลยว่า ข้อมูลที่เฮาได้สัมภาษณ์อ้ายไปหรือว่าน้องชายของเพิ่นนะ กับฟังจากปากเพิ่นเองนะ เป็นข้อมูลเดียวกันบ่เนาะ มา ความจริงบ่ มักพี่น้องกันเองนี่ <laughs> เนาะ มา <laughs> สบายดีแม่
สบายดี
โดย มาขอติดไมค์แม่หน่อยเด้อ แม่น่ะชื่อ
ชื่อแหละ
ชื่อแหละ แต่ว่าเอิ้นแม่กระแส
ลูกหั้นชื่อแซ่
ก็เอิ้นตามชื่อลูกชายกกเนาะ
เออ
แม่อายุจักปีละ
ข้อยนี่
แม่น
สาม
อย่าบอกได้ 3 ปี
บ่ 38
แม่นบ่ 38 บ่แม่นติ อ้ายจักปีเลย อ้ายนะจักปี
น้องข้อยได้นั่น
น้องหาจักปีเลย
ตอนนี้ 36 ละ
36 38 เอาใกล้เคียงบ่ ต่อกันเลยบ่
แม่น อันนี้ลูกหลาน
โอ้
ต่อกับข้อยนี่แหละ
เอ้า ลูกกกจักปีซั่น
ลูกกกฮะ โอ้ ไอ้สมเรา
บ่ ลูกกกลาวนี่
เออ
ลูกกกเพิ่นจักปี
กระแสนี่
คันว่าลูก
ผู้ใดชื่อกระแสนะ
นี่ดิ
ผู้นั้นบ่ ลงมาพี้หน่อยด้วย
ผู้บ่เห็นหุงนะ
อ้ายนะชื่อกระแสเนาะ
เออ
แต่ว่าบ่เห็นหุงเลย
บ่เห็นหุง
เลยบ่ ยามมาพี้ก็ได้ มาอยู่ทางนี้
มา
มานี่ นี่ นี่
นี่ นั่งพี้ พี้ พี้
นี่ นี่ เออ เราเห็น
สีได้เราบ่เห็น
แม่หันยับไปทางนั้น
ให้บุญมาใส่ไปลูกไป ให้แม่ยายบุญมาใส่ให้
สิใส่ให้
โอเค แม่หัน 38 เนาะ ผู้นี้หันลูกชายกก ชื่อกระแสเนาะ บ่เห็นหุงจักดีเลยบ่
ไปก็ยาก มาก็ยาก บ่เห็น
ไปก็ยาก มาก็ยาก
บ่เห็น
บ่เห็นแบบนี้มาแต่เกิด
มือตีนหันเบื้องละหก
เนาะ แม่นบ่
เด้นี่
โอ้
มือตีนค่ะ นี่ นี่
หนึ่ง
นับเบิ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก
หก อันนี้ก็กัน
โอ้ หก
ตีนคือกันนะ
หนึ่ง ตีน สอง สาม สี่ ห้า หก
ตีนนี่เด้
ต้นนี้ก็เจ็บบ่นี่ บีบ
รู้สึกบ่
เจ็บ เจ็บบ่ หูบ่
โอ้ แต่ว่าบ่ได้มีกระดูกเด้
มีเพียงนี้
โอ้ กระดูกมันไปอยู่ใน
เดี๋ยว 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 ทางนี้ค่ะบ่ได้มีเนาะ แต่ว่ามีทางปลาย
ติ้งได้บ่ตัวน่ะ ติ้งบ่ได้บ่หรือว่าติ้งได้
สอง
อันนี้บ่ได้นี่
สามสี่ห้าหก
มัน
บ่ได้แล้วแต่นั้นมัน
โอ้ถอยแต่
อันนี้เลย
แข็งตะเลนตะเลนเลย
มันแกว่งซื้อเนาะ
แต่ทางนี้หันได้เนาะ
ติ้งนี่ ทั้งนี้
เอ๊ะแต่ว่ามันออกทางพี่เนาะ
แม่น
เออเท่าที่เคยเห็นส่วนหลายมันอยากเป็นอยู่นิ้วโป้เนาะ
ห้าหก เด้นี่ อันนี้ก็
แม่น
อันนี้ก็หก
หกนี่
หกเวิร์ด 24
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ถ้าสี่
โอ้หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
พิเศษอีหลี
อืม
ผู้หะผู้
แล้วเรามีหลายเกินไปจั่งซี้นี่เราใช้ชีวิตลำบากบ่หรือว่าปกติดี
ก็ คันว่ามือตีนน่ะก็สิ
สิปกติ
ห้วยคันเว้าก็ลำบากนะเกิบนี่ห้วยแต่คอยซื้อหั้นนี่เว้าขออนุญาตเด้อนะ
โอ้เกือบ
มันได้ 13คู่เกิดมาดาวใน 13คู่
โยม ต่อปี
จะน้อยย่างไปและก็
13คู่ต่อปี
แม่น
จะน้อยผลิกและผลิกตีนแล้วก็ไข่ขึ้นและไปฮะ
โอ
มาเว้นห้งฮะได้เตะใหม่แล้วก็ ขี่พี่และตีนฮะไข่ขึ้นบ่เห็นหง
อืม แม่นบ่
ซ้ายมันขาดก่อน
โอ้แนวนั้นเนาะ
ตีนใหญ่เนาะว่าแล้วก็
แม่น
ตีนใหญ่
น้อย
แต่ว่ามีแต่เลาคนเดียวนี่ติ
แล้วก็อยู่ในหัว้
โอ
ผู้อันเอื้อยหันเอื้อย 23
เบิ่งเบิ่งเบิ่งตานี่เบิ่ง
ย่างบ่เห็นหุงเนาะ
น้อง23เอื้อยอ้าย24หาตายแล้วพุ่นน่ะฮะ
ว่าก็ยัง
ตัวอันนี้นี่บ่ได้เห็นเลยเนาะ
บ่
อยากได้
เอ้าบัดไปมาคือเอิ้นลงมาคือจังสิจือบ่หรือว่าแนวใด
เออได้ยินเสียงปาก
เรียนเสียง
โอ้มานำ
โอ้
ปากแล้ว
เสียง
มานำเสียง
เวลาเฮาสิลงนี่งุ้มงุ้ม
แต่ว่าเบิ่งมันก็บ่แม่นตาแบบเป็นต้อกระจกแบบที่อิหยังเข้ามาเดะ
มันตั้งเป็นแต่เกิดเด้
เบิ่ง
แม่นเป็นแต่เกิด
อืม มีกรณีหนึ่งอยู่ปากเซที่เห็นช่องไทยวิถีบ่เพิ่นมาถ่ายก็เป็นมาแต่เกิด ปัวบ่ได้ เพราะว่าคันเกิดมาแล้วรู้จักว่าเป็นจั่งซี้ปัวได้อยู่แต่ว่าเราปล่อยมาเกิน5ปีแล้วปัวบ่ได้ จะบอดถาวรหั้นนะ
<laughs>
เนาะ ประมาณนี้เนาะ แล้วในชีวิตของเจ้านะ มีหยังแหน่ที่เป็นอุปสรรคแบบมันมีอุปสรรคจั่งใดแหน่หั้นนะ
บอกนะแม่
ไป ย่างมาย่างบ่หรือว่าใด
มีทั้งบ่ได้เป็น
บ่ได้เป็นหยัง
<laughs> ไปไปสิแล้วมันบ่ได้นี่แหละ
ไปอะไร
โอ้ไปบ่ได้เนาะ
เออ
บ่เห็นหง
มันบ่เห็นหงนี่แหละ
โอ้
ถือไม้
เออ
บ่ได้
แล้วไปนี่ไม้อันนี้
ถือไม้อันนั้นแม่นบ่
ถือไม้อันนี้ บ่ถือก็ถือไม้บ่เห็นหงหาได้ไปค่ะ
ย่างเอง โดย
เอ้าบัดคือมาในน้องแบบนี้มาเฮ็ดจังไดนี่
มาจั่งใดมา
ก็งุ้มไปซั่นแหล้ว
ซั่นละ
โอ้
เคยมีอยู่บ่ว่าตกหนอง
มี
มีบ่
นี่มาตกตก
บางทีก็ตก
ตกหั่นแหละ
<laughs> อ๋อบัดนี้ยามอยากเข้าห้องนองห้องน้ำเด้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
มันบ่ได้เข้า
เพิ่นบ่ได้เข้าเด้เพิ่น
บ่ได้เข้าห้องน้ำได้
เอาเสียมไปขุด
หมายถึงว่าไปเองเนาะ
แม่นห้องน้ำเพิ่น
ไปสายเบ็ดวังหารเด้
แล้วเข้าห้อง
จนลงทางมา
อยู่นะมัน
ไปใส่เบ็ด
ไปใส่เบ็ดหั่นลงมาจากทางมา
โอ้ยังไปใส่เบ็ดเซย
ไปจนไปนำอยากไปหั่นได้สาหากินหั่นเด้
อืม โอ้แนวนั้นเนาะ
อยากไปหาอยู่หากินแต่ว่าไปบ่
บัดนี้
ไปบ่
ได้เนาะ
สิถามเนาะบัดนี้
ได้
ยังบ่ทันได้สัมภาษณ์ลูกผู้ที่ต่อไปเนาะ แม่หั้นแต่งงานกับ พี่น้องกันเองบ่
อืม
พี่น้องจั่งใดเพิ่นหั้นมีสายญาติจั่งใดกับแม่
เพิ่นเป็นลูกอันอ้าย
เป็นลูกอ้าย
คนนี้เป็นลูกน้อง
เป็นลูก
อ้าย
อืม
อ้าย
ลูกพี่ลูกน้องบ่หรืออ้ายลูกแม่
แม่
พ่อกับแม่พ่อของผัวแม่หั้น
เดียวกัน
อืม
กับพ่อของอีแม่นี่เป็นอ้ายกับน้องกัน
อืม อืม
ก็คือเฮากับอัน
อ๋อ
สายญาติกันว่าซั่น
อืม
เป็นแบบ
เฮากับเขาอีตายนี่แหละ
ก็เป็นป้าเป็นลุงหั้นแหละเนาะว่าเพิ่นว่าลูกป้าลูกลุงเนาะ
เออ เออ อืม
ลูกป้าลูกลุงเนาะ
อืม
เป็นจั่งใดมักกันมาแต่น้อยเลยบ่หรือว่าไปเจอกันบ่อนอื่นเลย
ก็ใหญ่นี่แหละ ใหญ่นี่แหละ
โอ้เห็นกันอยู่บ้านนี้
อืม
แล้วหั้งมักกัน
อืม
แม่เคยได้ยินบ่เพิ่นเว้าว่าคนในตระกูลเดียวกันห้ามแต่งงานกัน
จักละเฮาละยิน
เราบ่ได้ยินเนาะ
อืม
อ้าวก็เลยมักฮักกันก็เลยแต่งเนาะ
อืม อืม
คนใกล้ชิดซึ่งลูกคนที่หนึ่งก็คืออ้ายกระแสเนาะ
อืม อืม
บัดนี้คนต่อมาเด้
ที่สอง
ที่สองนี่เป็นหยังสมบูรณ์บ่
ตาย
โอ้ผู้ที่เสียชีวิตนั่น
อืม
ตายตอนใหญ่บ่หรือว่า
คน
ตายตอนใหญ่เลยลูกสองคน
โอ
โอ้ลูก้สาวเพิ่นป่วยเพิ่นอิหยังติ
เออเป็นสองสามมื้อแล้วก็ตาย
อ๋ออันนี้ผู้นั้นสมบูรณ์แม่นบ่
อืม
ผู้ต่อมาเด้
ผู้ต่อมาหากะ อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่กรุงเทพบ่
อืม อยู่
อ๋อแสดงว่า
อยู่ก็บ่ได้เงินได้คำนะ
เอ้าเป็นหยังคือบ่ได้
มันบ่ได้
ไผมานะมันใหญ่แล้วมันได้เท่า
บ่
อืม
มาละ
มันบ่ได้คิดอย่างไหน
อืม
โอ้คนบ่คือจักได้หยัง
แต่ว่าสมบูรณ์ดีเนาะหาเงินได้พอแต่ว่า
อืม
มักลิ้นบ่
อืม อืม
บ่ได้ส่งเงินกลับมาบ้าน
อืม หาเลี้ยงลูกมาแล้ว
โอ้ได้ลูก
เออ
โอ้อ้าวคนต่อมาอีกบัดนี้
อืมเมื่อ
ไผ
คนต่อมาหั่น
มาสัมภาษณ์นี่นะ
แม่น
อืมคนต่อมากะ
คนที่สี่
บักโลหั่นแหละ
ผู้เมื่อกี้บ่อ้าย
อืมอืม
ผู้อุ้มน้อง
อืมอมหนองมา
ผ
นั่งดี
ู้อุ้มน้องบ่ฮู้
มัน
ๆนั่งดีๆตรงนี้
ผู้อุ้มน้องนี่
อืม
ไปไสแหละ
จะไปใช่แล้วมึงเว้ยนี่อยู่
ผู้เด้ อยู่อู่
โอ้อยู่อู่บ่
อืม
ผู้นั้นบ่
บ่
อืม
โอ้ผู้นั้น
พุ่น
นั่นอีก
อืม
สมบูรณ์ดีแม่นบ่
อืม
เอามาเอิ้นมาเบิ่งดู
มาไหมลูก
มาดูเจ้านะ เจ้านะมาดู
มาพี่
โอ้ข้อยเจ็บตีน <laughs> เกิบหน่อยเด้
อืม
เกือบนอกมื้อนี่
ถอดเกิบนางโลดนะ
แม่นบ่
บ่ได้มานอนมาเมื่อจะน่ะก็เมื่อ
มันเจ็บตีนเนี่ย
อีช่างน่ะหก
อันนี้มันเจ็บตีนมันเกิบหน่อยอันนี้
โอ้โหงัว
ว่าความคิดนี่ว่าสินอนอยู่พุ่นเลยเนาะ
มา อ่ะ
ต้มแล้ว
ผู้นี้ชื่อโลเนาะ
ต้มแล้วก็ชุบแล้วเฮ้ย
อืม
อายุจักปีแหละ
เออ
29แล้วผู้นี้
อืม
บ่แม่38
แม่38ลูก29
อันผู้อ้ายกระแสนี่บ่แม่นเลา30กว่าปีแล้วบ่
ไอ้กระแซ่
เอออ้ายกระแส
แค่นี้มีแล้ว30 ปลาย
<laughs> ไปเปลี่ยนชื่อให้เลาเนาะ
นั่นแหละ แม่นี่ก็น่าจะกว่าแล้วติ 38
ขอจะว่า 40บ่
กว่า
มีแล้ว
แม่เอาผัวตอนอายุจักปี
หือ
บ่จือซ้ำนะ
บ่จือนะแต่หึงแหละบ่จืออืม
แต่ว่าน่าสิกว่านะ
บ่แต่ว่าเอาพวกน้องก็บ่ได้จือ
อืม
เอาผัวเอาตอนเอานี่เอาอายุยังน้อยบ่เอาผัว
ปีเดือนดอก
อายุ18 ปี
18 18ลูกก็ต้องห่างกันอย่างน้อย18
มันได้ลูกที
หาได้ลูกทีได้
ได้ลูกทีทั่วปีอันทั่วปีละได้ทั่วปีละได้
อืม
บ่
อืม
ปีละลูกปีละลูก
38ลูกก็ต้องแม่นอันนั้น เฮ้ย
คันว่าเราก็สิมีแต่ 10ประมาณ20ปีซื่อๆแหละคันว่า
18 ปีก็ต้องแม่นประมาณ แม่น ก็บ่ถึงอีก
บ่ถือย้านกว่านะ
พี่อายในฮอดได้30ปลายนี่
นั่นแหละเฮาว่าอ้ายนี่
ของลูกกกอะไรได้ตัวนี้ฮะ
เนาะ
อ้ายนี่ก็ 30 กว่า
น่าจะ 30 ปลายเนาะ
อีแม่นี่ก็เกือบอยาก 50 พู้นบ่จัก
โอเค เจ้านี่ก็ปกติดีเนาะ
35นี่แน่นอนของแม่นี่
ลูกคนที่สี่เนาะบัดนี้ลูกคนที่ห้าเด้
อืม
แม่นหนุ่ยนะบ่
ใบเมื่อกี้นี่
เออแม่นแหละ
หนุ่ยเนาะ
อืม
หนุ่ยที่เฮาสัมผัสไปในคลิปก่อนนะเนาะตอนนี้เรากำลังเดินทางมา
อืม อืม
แล้วน้องนี่คนสุดท้ายบ่
อืม
เออชื่อถ่ายอันนี้
ผู้นี้ชื่อหยัง
ชื่อไหน
ชื่อไหน
อืม
จักปีบัดนี้ ผู้นี้ 13สวัสดีอีหล่ะ
13
สบายดีวะเอา
สวัสดี
สวัสดี
ดูมือเอา
สบายดีเออชื่อหยัง
บอกแล้วแม่ไหนวะ
ไหน ไหนยื่นได้บ่
บอกแล้วแม่ใส่ชื่อบอกเพื่อนแล้ว
บ่
ยื่นบ่
แม่
บอกนะแม่ไหนว่าสิ
ได้
บอกนะแม่ว่าน้ำเพิ่นว่าเด้อ
ยื่นบ่ได้จักดีเลยเนาะ ยื่นบ่ได้นี่แต่เกิดบ่
ยืนแล้วมันก็ลมแล้วมันอ่อนนะนี่ฮะ
อัน อ่ะ
โอ้
แข้งขาลีบบ่
มันก็สักบึบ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 
บ่ได้สิ
ขาก็บ่ได้รีบแข้งมันพุ่นรีบมันถ้ามัน
สิแล้วนี่
เบิ่ง
ยืนกับมันขนองมันชัน
เอ็นเส้นสักบึบบึบบึบ
อ๋อแต่ว่ายื่นบ่ได้จักดีคันจมนี่เจ็บบ่
บ่ได้เจ็บ
บ่เจ็บเนาะ
แต่ว่าน้ำหนักหลายเด้คุณอ้ายแล้วคุณจม โอ้โอ้โอ้ระวังเด้อระวังข้างนอนหลงเสีย
อะจมดูเจ้า
ยังไข่แต่มีอ้ายเนาะ
เออ
เบิ่ง โอ้เบิ่ง
เอามาสัมภาษณ์ให้
อ่ะ
โอ้
เขาเบิ่งใช้บักเปียอยู่นะใช้
ตะบิดหาตกเฮือนนั่น
อืม ตอนนี้เริ่มค่ำแล้วพี่น้องใส่แฟลชเนาะโอ้แข้งเพิ่นเป็นแนวนี้
อ่ะแพง
ตกเฮือน
มันเป็นแต่เกิดนะ
แต่ว่าหันหัน
บ่
เออมันเป็นแต่เกิด
เป็นแต่เกิด
อืม อืม
แม่
เคยเห็นอยู่บางคนก็
แต่เกมันย่างอยู่
คันดัดแต่น้อยๆหั้นก็มีโอกาสหายเดะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เรา
มันย่างอยู่แต่เกฮะมันมาเป็น
ย่างบ่
มาเป็นน้ำลังแหม่มันนี่
อืม
บางแหม่มันลมนี่
โอ้
อืม
แต่กี้มันย่างได้มันย่างแต่พุ่นฮอดหน้าบ่ค่อยฮอดเฮือนบ่ค่อยนี่ย่าง
แล้วตอนนี้ย่างบ่ได้นี่มาโดนปานใดแล้ว
โอ้เฮิงเติบแล้ว
โอ้ยมาแม่นนั่นสิฮอดปีแล้วเด้
อืม อืม
โอ้
โอ้ฮอดได้ปีหนึ่ง
สิฮอดปีบ่
เออฮอดปีหนึ่งแล้วเด้มันย่างบ่ได้
แต่กี้แข้งขาลีบนี่ก็ย่างได้
อะปงเราก็ได้
เอ้าได้มันเป็นเอา
อ๋อจักว่าเป็นญ้อนขาด
อืม อาจ อาจสารอาหารก็ได้
วิตามิน
เพราะว่าเห็นเพิ่นว่าคือ
เนาะ
ตะกี้มันย่างได้
อาหารก็ตามมีตามเกิด
มันย่างแต่บนฮอดเฮือนบ่ค่อยนี่
อืม
แล้วมันย่างลงไป มันเช้าเมื่อยอยู่แล้วมันเช้าเมื่อยละน้อยหลักมันไปต่อมันยังย่างได้เดี๋ยวนี้
นั่งแนวใดนั่งจั่งซี้ก็ได้บ่
น่าจะ
อืม
ย่างบ่ได้เลย
เป็นญ้อน
น่าจะเป็นญ้อนโภชนาการก็ได้
คือเพิ่นว่าโปลิโอ เนาะ บางเทื่อก็เป็นโปลิโอ
แต่ว่าเลาบ่มักเจ็บมักป่วยหยังบ่
บ่ธรรมดา
อืมธรรมดาเนาะ บ่ค่อยเจ็บป่วย
คิดว่าเป็นแต่เกิดเนาะย่างบ่ได้
อ้าย หาแหน่ดู เจ้าก็ได้ โจมเครื่องแต่ลังลงมาให้แหน่
เครื่องเสื้อผ้า
จมลงมาหมดหั้น ครับ
เริ่มหนาวเริ่มค่ำเริ่มหนาวแล้ว
เริ่มหนาวแล้วเนาะใช่หนุ่ยมาแล้วบ่
อืมอืม
คือว่าเห็นเลาย่างมาเมื่อกี้
โทรมาลุยจอยนุ้ยหัน
เห็นเลาย่างมาฮอดหนองแล้วเดะเมื่อกี้นี้
มันนั่นแหละหนึ่งเขาให้กินฮะ
เด้เกิดพร้อมกันแล้วก็หมอนี่
บ่
หมอเปียหันเปียหมอนี่บัดบ่เห็นหุงหมอนั่นหันเปียบัดย่างบ่ได้หันเห็น
เปี้ยมานะ
ผู้ใด
หุง เด้ลูกชายเพิ่นนี่
โอ้ลูกชายเพิ่นบ่
เปี้ย ยามกันเปะเชงเชชูไป
เออ
เลยเด้ออ้าย
ทูไป
อ้ายเอาลงมาหมดเลยอ้าย เอาลงมาหมดเลย อันนี้มีมื้อนี้มีเสื้อผ้าเนาะเสื้อผ้านี่ มาจากหลายหม่อง ทั้งหลวงตาเล็กและก็ญาติพี่น้องและก็ของพระอาจารย์สุริยาจาก
อ้าว
ใกล้ๆวัดสว่างแดนดินนะ <laughs> เพิ่นมาให้อยู่อุดรตั้งแต่อยู่ตอนนั้นไปคำชะโนดแล้วเพิ่นให้มายังบ่ทันได้แจกเบิดเนาะพี่น้องแล้วก็มีจาก
เออ
พี่น้องทางศรีสะเกษเพิ่นให้มาแม่น้องนิวจับส่วนใดส่วนหนึ่งมาเนาะยังบ่ได้เบิด ฉะนั้นในมื้อนี้ที่เอามานี่ให้ แม่แล้วก็ทุกคนในนี้เลือกเอาได้อันนี้เฮาให้เลือกเอาเลยเนาะ กะในนี้เนาะมีงบช่วยแม่เบื้องต้นเนาะงบนี้บ่แม่นงบเฮาดอกงบจาก FC ฝั่งไทยเนาะ พี่นิยมเนาะเพิ่นให้มาจำนวนเงิน 1,000 บาทปกติ 1,000 บาทนี่647เนาะ647,000แล้วก็ต้องหักค่าโอนมาลาวแต่ว่าอันนี้หันบ่หัก
โอ้โหทางไหน
แล้วก็ให้ 650พร้อม อันนี้ให้แม่ไว้เพื่อใช้จ่าย
โดย
ในครอบครัวที่ว่าจำเป็นเนาะ
ซื้อน้ำซื้อในกินเนาะ
อ่ะ ซื้อน้ำซื้อในซื้อยาหมักพริกแป้งนัว
เสือย่าและจะ
แม้แต่ผ้าอนามัย
แม่น
ให้ลูกสาว
งบมาแน่นำ
<laughs> เนาะนี่
ใจ
มาแน่
อวยพร FC แน่
อวยพรให้พระเจ้า
โดย
อยู่ดีมีแห้งเด้อถือเลขถือเบอร์เด้อเพิ่มโพม
หั่งมีเด้อถือเลขถูก
สาธุจะถือคือกันได้เลขนี้
ไป สาธุ ถือเบอร์ให้อยู่ดีมีแห้งได
อันนี้ก็คือบรรเทาทุกข์เบื้องต้นช่วยเพิ่นเนาะ
้ ความเจ็บอย่าได้อย่ามีให้หักให้แพง
บัดนี้เลือกเสื้อผ้าได้เลย เลือกเอาเลย
อยู่ดีมีแห้งแล้ว
นั่นแหละ
มาแม่มาแม่ในใจ ใส่เตย
อันนี้เป็น
เลือกไม่ใช่
นี่เบิ่ง
ขายเสื้อผ้าเล่เนาะตอนนี้ <laughs> ในเมื่อไฟบ่มีต่อมาพุ่นพี่น้อง
ไฟไม่มีก็ไม่เป็นอุปสรรค
<laughs> ตะกี้นี่บ่ฮู้แนวเลือกเนาะบ่สิเลือกได้จั่งใดมันมืด <laughs>
น้องหน้ามาน้องหน้ามักเนาะ นี่ผู้ชายหรือผู้หญิงเนาะ
ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้คันมันบ่มีโหมดค่ะ
เป็นจังได๋สุดนี้
กะโอกะยังอยู่ ปกติจับแต่ชุดสีดำเนาะมื้อนี้มาพ้อชุดสีขาว
FC อยากให้ใส่สีอื่นเนี่ยพยาบาล อันนี้รักษาคนจนนะไม่ได้รักษาคนป่วย <laughs> นี่เครื่องนี่แม่นเครื่องใดมาจากหลายบอนเนาะทางพี่น้องจากศรีสะเกษแน่แล้วก็หลวงตาเล็กพร้อมญาติพี่น้องแล้วก็มีพระอาจารย์สุริยาจากทางสกลนครหรือว่าอุดรแหละพี่น้องที่ว่าเพิ่นเคยมาให้อยู่คำชะโนดเนาะเครื่องหลายบอนปนกันมาเนาะให้แม่เป็นตัวแทนขอบใจเพิ่นแน่ขอบใจ
เอาให้อยู่ดีมีแห้งให้โพยให้ไพ่ให้พญาลูกค้าเด้อให้สุขมาเย็นไปใช้ก็ให้เพิ่งเป็นผมโพผมใส่เด้อเอ้า <laughs> นั่นแหละ
เนาะพี่น้อง
บายบาย
โดย <laughs> มีบายบายอีก นี่สำหรับงบประมาณของพี่นิยมเนาะฝั่งไทยที่ได้ฝากมา 1,000 บาทก็พอดีได้ให้แม่ไปหมดเนาะ ก็พอดีเบิด แล้วก็เครื่องที่ว่า FC ทางฝั่งไทย แล้วก็ญาติพี่น้องทางศรีสะเกษเพิ่นได้ฝากมาก็ได้มาแจกให้เพิ่นเนาะ ให้เพิ่นเลือกเอาเองในส่วนนี้ แล้วก็ยังเหลืออยู่ เฮาก็ไปเฮ็ดกิจกรรมบ่อนใหม่อีกพี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนหลายที่ได้ส่งเสริมหรือว่าสนับสนุนกิจกรรมดีๆแบบนี้ ก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปด้วยเถิด สาธุ สำหรับคลิปนี้ทิพย์ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ พี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> เอาขึ้นไป
ถอดก่อนเกิบลูก
ปูนขึ้นไปเลย เอายังอยู่ เอาขึ้นไปอีก <laughs> ผู้นั้นอยู่ทางพี้ ผู้นี้ฝาก โอ้ย ได้จังอยู่เซยบ่ ได้จังอยู่ เอ้า นี่อยู่เซยอยู่ผู้ โอ้ ฝากไว้นำเรา
เอามา
อ่ะ
ผู้ใด ข่าวผู้ใด
เมือก่อนเด้อนาง ไป เออ แพง แพง เออ แพง ลูกแพง อ่ะ ถือบุญมา ก็ไปสิเมือปะอีหลาแม่ เออ เอาเลย ผู้นำทาง เครื่องของสิเอาหมดเลยติ นี่แหละ หม่องมันสิเป็นตาย้านแถว ทางนี้ยังห่างอยู่ ไป ทางนี้ได้อยู่ มันแคบแฮงพี่น้อง ในวางนี้เนาะ บัดนี้มันผัดมีฮั้วอีก คันแบบมันแคบแล้วมันบ่มีฮั้ว มันก็ยังสิไปง่ายอยู่ ทางนั้นก็กำแพง นี่ก็ฮั้ว ย้านแหวนมันขูดทางข้าง ตรงเลย ตรงเลย ทางนี้ได้อยู่ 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 ทางนี้กว้างอยู่ ตอนมามันยังบ่มืด มันก็ยังพอแบบกะได้อยู่ แต่ว่าตอนนี้มันมืดเลยสองข้าง ป้า มุงนี้แหละกูละ <laughs> เอาคักๆเด้อมุงนี้นะ ผูก ไป
เอาลักษณะเนาะ บ่รถใหญ่
เอามากะเอามาฮอดแต่นี้ เอา คันรถวีโก้นี่บ่อยากกล้าเอาลง
ไปบ่ได้เลย
ระวังเด้อ อ้าโธ่
เอา ขอบใจหลายๆ เอา
โอ้ย บ่ขึ้น
บ่ขึ้น บ่ขึ้น ยู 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 บ่ขึ้น
<laughs>
ขอความช่วยเหลือ ขอหยัง
อ่านบึ้น
เอ้า มันคือบ่ เออ มันอยู่เหล็กมา เอ้า มันบ่ขึ้นอีหลีได้นี่
ถอยก่อนบ่ ถอยไปตั้งหลักก่อน บอกเราก่อน สิถอยก่อน สิถอยก่อนหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม เอ้า บ่ขึ้น ถอยก่อนบ่
ถอยลงก่อนหน่อยหนึ่ง
ตอนนี้รถคาเนาะพี่น้อง ถอยก่อนก็ได้ติ ถอยก่อน
ຖອຍບໍ່? ຖອຍບໍ່? ຖອຍເດີ ປີກໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ.
ສະປີດ ສະປີດ
ໄປທາງໜ້າເລີຍ ເລັ່ງແຮງໆ ພໍກ່ອນ ພໍກ່ອນ.
ນ້ຳມັນຍັງຊິໝົດ ນ້ຳມັນກໍຊິໝົດ ນ້ຳມັນ
ນ້ຳມັນກໍຊິໝົດພີ່ນ້ອງ ລົດກະຄາບາດນີ້ ປາດຕີນນັ້ນນະ.
ຖອຍ ຖອຍ ຖອຍຍາວມາເລີຍ
ຖອຍຍາວເລີຍ.
ຖອຍລົງມາ ລົງມາ ລົງມາ
ພໍ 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 ພໍ
ພໍມີ ພໍມີ ພໍມີ
ເລັ່ງແຮງໆແດ່ເດີ ຈົນຄິວ.
ຖອຍມາ ຖອຍມາ
ຖອຍອີກບໍ່?
ຖອຍອີກ ອີກ ອີກ ມາເລີຍ
ຖອຍອີກ
ຖອຍອີກ
ຖອຍອີກ ອີກ ອີກ ໃຫ້ເພິ່ນຫັກຫົວມາພີ້ ພີ່ຫັກຫົວມາພີ້
ໄດ້ ທາງນັ້ນໄດ້
ໄດ້ບໍ່? ໄປເລີຍບໍ່?
ເອີ ໄປໜ້າເລີຍ. ແລ້ວບໍ່ເບິດ
ລົດບໍ່ແຮງປານໃດ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ໄປເລີຍ ໄປເລີຍ ໄປ ໄປ
ທາງກະແຄບແຮງພີ່ນ້ອງ.
ໄປຊື້ກ່ອນ ຊື້ກ່ອນ ຈະພໍພັກເດີ ຊື້ກ່ອນ.
ໄປເລີຍ ໄປເລີຍ ຕົງເລີຍ ໄປ.
ໂອເຄ
ປອດໄພແລ້ວບັດນີ້ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ຂອບໃຈ
ຍາມຝົນຄືຊິຍາກເນາະ. ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ຂອບໃຈຄືກັນ.
ຕີນລົດຂູດຈົນໄໝ້
ໝົດເລີຍບໍ່?
ຈົນຄິວ.
ມັນນີ້ໝໍ້ໄຟເນາະ
ແມ່ນ
ໝໍ້ໄຟຕິຕົວນີ້
ໝໍ້ໄຟມັນອັນນີ້
ນ້ຳກົດ
ຖັງນ້ຳພັນ ອັນ ຖັງນ້ຳມັນຢູ່ທາງນັ້ນ.
ນ້ຳກົດບໍ່ຍ່ອຍປຽກ ຫຼືວ່າ ເຈົ້າລົງນ້ຳບໍ່?
ຈັ່ງວ່າ ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ລົງນ້ຳ.
ມັນຊິມີທາງນ້ຳກົດ
ມັນບໍ່ໄດ້ຕຳຕິເມື່ອກີ້ນີ້.
ບໍ່ ມັນ
ມັນເປັນແຕ່ມັນ
ຫຼືວ່ານ້ຳກົດມັນຊຶມຊື່ໆ.